มันไกลได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับ ได้ยินเสียงครับ
Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
เสียงครับพอเอาตัวนี้นะครับใกล้ๆจะได้ยินเสียงด้วยกัน
Fly above the sky. We are heroes tonight.
นู่นครับ
We are heroes.
ก็ประมาณเกิน10 เมตรแล้วนะครับมันบอกว่าไล่ระยะ10 เมตร อันนี้เกินประมาณ10 เมตรอันนี้20 เมตรแล้วครับประมาณนี้ ประมาณ20 เมตรแล้วครับตอนนี้ เสียงยังออกดีนะครับเดี๋ยวผม หยุดเพลง หยุดเพลงแล้วนะครับแล้วก็ เล่นเพลงก็แตะครั้งหนึ่ง ใช้ได้ครับคำสั่ง แตะ3 ครั้งเปลี่ยนเพลงใหม่ แตะ3 ครั้ง เปลี่ยนเพลงครับเรียบร้อยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับระยะห่าง ตอนนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ iPhone ไม่ใช่ดิ i14 นะครับรุ่นนี้ i14 สมาร์ทโฟนนะครับใช้งานได้ดีนะครับผม ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ รุ่นนี้นะครับ ทดสอบแล้วโอ้ถือว่าดี รุ่นนี้นะครับ ผมทดสอบรุ่นนี้นะครับ i14 นะครับ